หลังจากที่นักเรียนได้ทำใบงานนะคะ ไปทั้งสาม ใบงานแล้วนะคะ มีใบงานอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ นักเรียนก็จะมาเจอกับใบงานอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ เพิ่มสเต็ปความยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นใบงานอักษรกลางนะคะ ที่นักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ ใบงานอักษรสูง แล้วก็ใบงานอักษรต่ำนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำสามใบงานนี้ไปเรียบร้อยแล้ว นักเรียนพอจะจำได้บ้างขึ้นหรือยังคะว่าในอักษรสามหมู่นี้แต่ละหมู่ประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามา ทบทวนโดยการทำใบงาน ที่ยากขึ้นกว่าเดิมอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นใบงาน นะคะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะนะคะ ด้วยตัวเองที่เป็นอักษรกลางทั้งหมดเก้าตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้าง เขียนใส่ลงไปในลูกชมพู่นะคะ ให้ครบเก้าตัวนะคะ ลูกชมพู่มีทั้งหมด สิบลูก อย่าเผลอเขียนเกินมานะคะเด็กๆนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเขียนพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงนะคะ มีกี่ตัวคะ สิบเอ็ดตัวนะคะ สตรอเบอรี่มีทั้งหมด สิบเอ็ดลูกพอดีนะคะ แสดงว่านักเรียนต้องเขียนมาให้พอดีกับสตรอเบอรี่นะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนเขียนครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าทับตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ตรวจแล้วมองไม่เห็นนะคะ ว่านักเรียนเขียนตัวอะไรมานะคะ เดี๋ยวเราไป ท่องทบทวนกันดีกว่าว่า อักษรกลางและอักษรสูงที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันมีตัวอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนนะคะ อักษรกลางมีไก่ จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะคะ ต่อไปเราไปทบทวน อักษรสูงกันนะคะ อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวนะคะ ท่องว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ผอ ฝอ ถอ ถอ ขอ ขอ สอ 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 หอ แล้วก็ฉอนะคะ ถ้าเกิดยังจำไม่ได้ก็เปิดดูแล้วก็ทำไปนะคะ กลับมาที่ใบงานของเรากันนะคะ วันนี้ให้ทำเพียงหนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำแล้วก็ท่องท่องแล้วก็จำนะคะ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเราก็พักแล้วก็ไปทำวิชาอื่นในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มาแนะนำการทำใบงานเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ